มีอาหารเด็ดๆเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ ผมประทีปคนพันบางครับ วัน
นี่รายการเขาเริ่มแล้วนะรายการเขาเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี้จะมา ดูร้านพี่ชายนะครับ พี่ชายที่อยู่ด้วยกัน เขาก็ เติบโตครับ เติบโตทำเริ่มจะมีกิจการอะไรใหญ่โต
เลยนะ
อันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว ลาดพร้าวเท่าไหร่นะลืมลาดพร้าว 48 นะครับ โอ้
ซอยพิบูลอุปถัมภ์
ในซอยที่ก็อึกทึกคือโคมหน้าดูครับ วันนี้เรามาบ้านพี่ชายครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักพี่ชายครับ
เป็นแซ่บ
อ่ะพี่เน่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เน่งนะครับซีเน่งนะครับซีเน่งของน้องๆนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี ทางรายการและ FC ของคนพันธุ์ พรางด้วยนะฮะ ขอบคุณมากมายที่แวะมาหากันนะครับขอบคุณมากมาย
ครับผมครับผม วันนี้
แล้วเจอกันที่ Bar Ha Lak วันนี้ค่ำคืนนี้เจอกันเจอกันเจอกันเด้อ
นี่นะครับ บ้านพี่เขารับบาหาลากนะครับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC นะใครที่กำลังจะเข้ามาเจอกันนะครับ
บาหาลากนะครับ
วันนี้มาถ่ายทำรายการ
วันนี้ก็มากับ
ทั้งอาหารป่าอาหารบ้าน
ทีมกวนหลายคนนะครับ คนนี้ครับ พี่ป๊อตครับ
ไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายทำรายการแบบ
พี่ป๊อตนะครับ
วันนี้
พับๆกันหน่อยนะไม่เป็นไรมันวันนี้มันนะ
รู้สึกยินดีนะครับว่าที่รายการของ คนพันธุ์ พรางให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็มา
ขอบคุณรายการคนพันธุ์ พรางด้วยนะวันนี้ให้เกียรติกับร้านนะครับ
ให้เกียรติทางร้าน ให้ได้เสนอว่าทางเรามีอะไรที่จะ
มาถ่ายทำอาหารแบบบ้านๆเลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆขออนุญาตเชิญเลยนะขออนุญาตเชิญเลย
แสดง ที่จะบริการ ทางลูกค้าประมาณ
ซึ่ง
พี่
นี้ครับ
ตอนนี้เราก็
ป๊อตนี่นอกจากพี่ป๊อตมานะครับพี่ป๊อตยังมีวงดนตรียังเล่นดนตรีอีกนะครับแล้วรับงานอีกหลายอย่างนะครับ
ทำอาหารบ้านๆแหละไม่ได้แบบ เติมแต่งอะไร
พี่ป๊อตฝากเพจฝากร้านได้นะครับพี่ป๊อตครับ
อ๋อตอนนี้ผมยังไม่มีครับผมก็ต้องอาศัยเพื่อนนะครับ
ใครที่ชอบ
อ๋อตรงนี้อยู่เกาะไปก่อน
ดื่ม ชอบกินอาหาร
อ๋ออยู่
นะครับอยู่เกาะ
แปลกๆ
อ๋อคนพันธุ์
ไปก่อนนะอยู่เกาะ
พรางไว้ก่อน
ไม่ได้หมายถึงว่า
ไปก่อนครับโอ้ครับผม ครับ อีกคนหนึ่งครับ
กินไม่ได้นะ
พี่ชายที่ไม่ค่อยได้เจอกันนานๆเจอกันเพราะพี่เขาไปได้ดีได้ดีที่อื่นนะครับ
หนุ่มรอฝั่งทน
ไม่ค่อยมาเจอกัน
ตะพลนะครับน้องรัก
พี่พลครับพี่พลครับ
สวัสดีครับ ก็นานๆมาเจอทีพี่ๆน้องๆก็อบอุ่นครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะมาร่วมวงกันก็ไม่มีปัญหาครับมาเลย ยินดีต้อนรับครับ
ต้อง
คิดถึงทุกคนคิดถึงทุกคน
ถ้ามาก็ควรนี่ต้องเสียค่า member ไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่เสียค่า member แรกเข้านะครับ
มาดูแลกันมาเที่ยวหากัน
และอีกคนนึงครับ พี่แพท The BR นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณจิมมี่ปาปิก้านะฮะที่เข้ามานะครับ
ช่วงนี้พี่เขาก็ เก็บตัวอยู่ว่าจะมีผลงาน
ขอบคุณณัฐวุฒินะครับ
เพลงผลงานซิงเกิลอะไรประมาณนี้ครับ พี่แทครับพี่แท
ณัฐวุฒิด้วยนะน้องปอนะครับ
ครับผมแคทเบียร์ครับ
น้องปอด้วยนะครับ
วันนี้มาเยี่ยมร้านพี่ชายนะครับพี่ชายเขา
เป็นบอกว่า
แล้วก็
ลากปาเปียะ
เป็นนักร้องด้วยเป็นมือกีตาร์นะครับ
โดนเลย
ผมขอ
โอเคนะเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเข้าสัมภาษณ์ในรายการ
จะมีซิงเกิลอยู่ไปนี่แหละนะ
ซิงเกิลเร็วๆนี้นะครับซิงเกิลเร็วๆนี้
ไม่เกินปีใหม่นะเดี๋ยวทุกคนลองฟังดูนะว่า
ซิงเกิลเร็วๆนี้นะครับ
มันจะโดนใจไหม
เพจได้ยังไง
ผมคิดว่ามันจะโดนใจหน้าหนาวพอดีนะ
หน้าหนาวพอดี
หน้าหนาวพอดีเพราะว่า
เจอกันขออนุญาตให้สัมภาษณ์ก่อน
เป็นบรรยากาศเกี่ยวกับหน้าหนาวว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้สัมภาษณ์ก่อน
เพลง
แล้วก็เดี๋ยวติดตาม
อ๋อ
มันจะเย็นมากเลยนะเพลงจะเย็นมากนะอก
ทางเพจได้นะว่าเรา
เย็นมาก
เดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ
มีอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วก็เดี๋ยวรายงานทาง
เหมือนอยู่ในโรงน้ำแข็ง
นะครับ
ประมาณนั้นโอ้เย็นมากจริง
ขออนุญาตสัมภาษณ์รายการเขา
เดี๋ยวรอติดตามครับติดตามชมดูกัน
ๆ
เจอกัน
ครับผมเดี๋ยวลองติดตามดูครับ ครับผมในนี้มา ที่นี่ร้าน Bar Ha Lak นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ คนรู้จักเยอะครับ คนรู้จักเยอะพี่ซีหนึ่งคนรู้จักเยอะนะครับ วันนี้มา Bar Ha Lak นะ เดี๋ยวให้พี่หนึ่งเขาแนะนำ
ยกมือไหว้
ร้านดูครับว่า ร้านจะเป็นยังไงมีโปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวผมจะติดทิปด้วยครับว่าถ้าติดแฮชแท็กติดอะไรของคนพรางอาจจะลด
10% เลย
10% โอ้โห 10% เลยโอ้ผู้สวนมาเลยครับ
10% เลย
10% เลยโอเค
10% เลยว่ามาจาก รายการคนพันพาง
พี่เน่งครับ
ถ้ามาจากรายการคนพันพางลดทันที 10% นะครับ ยินดีมากมาย
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในของ Bar Ha Lak ครับผม ชื่อนี้ก็โหดร้ายมากเลยนะครับไม่รู้ว่าชื่อนี้ได้แต่ใดมาถามจริงพี่ชื่อนี้ได้แต่ใดมาครับ
อ๋อ จริงๆแล้วนะฮะแฝงด้วย คำน่ารักน่ารักเป็นการด่าตอนนั้นเรียนป.ตรีอยู่
อ๋อเรียนป.ตรีนะครับ
ก็มีกลุ่มน้องๆแล้วก็มีพี่ใหญ่นะครับผมมาเป็นพี่รอง ก็จะมีกลุ่มเด็กผู้หญิงกวนๆกวนๆเราก็จะอยู่ในกวนเดียวกันก็มีพี่ใหญ่ที่คอยเอ็นดู ผมก็ชอบด่าพวกน้องๆเฮ้ย ไอ้หาลากพวกเนี้ยมาช่วยกันทำงานหน่อยมา สังสรรค์กันหน่อยอะไรเงี้ยเป็นคำด่าจิกๆแบบ ไว้เล่นกันไว้เล่นกันแบบในกลุ่มทีนี้เราก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ย
อ๋อครับผม
ธรรมดาโลกไม่จำแต่จริงๆอ่ะชื่อร้านเก่าเนี่ยมันเป็นยินดีโอเกะแต่เราอยากเปลี่ยน ซึ่งหมายถึงว่าเฮ้ยเราก็อยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละเพื่อให้มันมีอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาบ้าง
มีสีสันอะไรเพิ่ม
ใช่ฮะเราก็จะเปลี่ยนแบบลุคของร้านเนี่ยเป็นแนวเดอะแนวร็อกแนวอะไรเงี้ยเป็นสีสันนะครับของในพื้นที่นะครับจึงเกิด ชื่อร้านนี้ขึ้นมานะครับว่า Bar Ha Lak
อ๋อเป็นที่มาของบาร์
นี่ถูกต้องถูกต้องมีที่ไปที่มานะครับมีที่ไปที่มา
ฮาลากครับผม นี่นะครับโลโก้ร้านนะครับ
ต้องขอบคุณ
ฮาลากนะครับ
เพื่อนนะครับเขา ยิงเลยไอตัดเลเซอร์ให้
อ๋อตัดเลเซอร์ให้ และอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
อีหาเนี่ยมันจะต่อยอดจาก หาลากเหมือนอีหาลากเป็นกาแฟ
อ๋ออีฮา
ใช่ก็เป็นร้านชื่อร้านกาแฟ อีหา
เราคุยแบบสุภาพนะครับอีฮา
อีหาอีหาประมาณนี้ประมาณนี้
ใส่ฮาใส่ฮา
แล้วก็ จะต่อยอดเป็นกะเพราหาลากอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเราจะขายในพื้นที่
อ๋อ เร็วๆนี้ก็จะเปิดเป็นร้านข้าวตามสั่งกะเพราหาลากโอ้
ใช่ใช่ขายกะเพราอย่างเดียวเลยขายกะเพราอย่างเดียวเลย
กะเพราหาลากกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพรา
ทุกอย่างแต่มีกะเพราอย่างเดียวเลย
โอ้แต่ว่าเป็นเมนูของกะเพรา
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็
ไปแล้วไป
อีกอันหนึ่งขาดไม่ได้เลย
พวกนี้ก่อน
ดองดอง ขายดองดอง ก็คือผลไม้ดองทุกอย่างจะมีที่นี่
โอ้ผลไม้ดอง
แล้วก็ส่งแกร็บ้นะก็ส่งแกร็บก็ส่งลาลามูฟส่งทุกอย่าง
โอ อ๋อส่งทุกอย่างถ้ามีแอปมีอะไรก็สั่งได้เลย
จัดไปจัดไปเดี๋ยว
เอาสั่งได้เลย
ตอนเปิดรายการเปิดร้านขออนุญาตเชิญรายการด้วย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเชิญข้างในฮะเดี๋ยวเชิญข้างใน
อ้าวเดี๋ยวไปดูข้างในครับเอาอะไรนี่ทำไม
เอาเปิดสิครับเปิดสิครับเปิดสิครับ
รถ เปิด โอ้โห นั่นแหละนะครับนี่คือบรรยากาศข้างในร้านครับ
ก็จะแนวแบบ ที่เห็นนะครับ
เป็นวินเทจเล็กๆวินเทจเล็กๆนะครับ
วินเทจครับเป็นงานวินเทจ นี่ฮะ
อันนี้คืออะไรบ้างครับนี่
เราก็จะมีของเก่าตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นงานไม้นะครับแล้วก็ขวดเก่าเอยอะไรเอยนาฬิกาผมเป็นคนชอบนาฬิกานะครับ
อ๋อ
ซึ่งหมายถึงว่า
ซึ่งมีเวลาเป็นของตัวเองมากมาย
ถูกต้องเวลาอยู่ที่ใจฮะเวลาอยู่ที่ใจ
นะครับนี่คืออะไรครับนี่
นี่ครับงานวินเทจนะครับ
งานวินเทจครับ
หน้าต่างสวยๆนะครับ รู้ได้งี้สวยมากไม่ออกนะ โอเค อย่างที่เห็นนะครับ ขวดเหล้าเล็กๆนะครับผมนี่เป็นของสะสมนะครับเป็นของสะสมที่
ของสะสมคือ
ใช่ครับ
สะสมมาตั้งแต่
ผู้หลายปี
ก่อนทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่นู่นมาเลย
ก่อนทำงาน โอ้โหเก็บเล็กผสมน้อยนะฮะเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอด
ประมาณนี้ครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ทีวีเก่านะครับ
โอ้นี่ทีวีเก่าครับ
ขาวดำ
ทีวีเก่าปั๊บเราจะเริ่มประมูลเลยไหมครับ
ประมูลเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มประมูล
ก็จะเป็นงาน
ของเก่าในนี้นะครับ
ก็เห็นนะครับก็จะมีอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ของเยอะมากครับของเยอะมากซึ่งเป็น ของวินเทจนะครับบรรยากาศในร้าน ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย
ดูผนังดูผนังดูผนัง
ผนังครับผนัง โอ้ก็โอเคครับ สีสันน่าดูเหมือนกัน
นี่ก็จะเป็นเวที
อันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงหน่อยนึงครับ
ลูกค้าขึ้นร้องบนเวทีได้เลย
โอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น
เป็นงานเก่าทั้งหมดเลยนะครับก็ยังเป็นสีเนี่ยจะเป็นงานของ
งาน
ไทยใหญ่นะครับ
อ๋อ
เก่าทั้งหมดเลยหลายอย่างนะครับ
ครับผม
ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ มี Toy Story นะมีอย่างที่เห็นนะครับภาพเก่านาฬิกานะครับงานอาร์ตนะครับอย่างที่ท่านเห็นโคมไฟนะครับ เราชอบงานเก่านะฮะ
แล้วนี่มานี่ลูกค้ามานั่งปุ๊บ
จักรยานเก่า
จักรยานเก่าลูกค้ามานั่งปุ๊บอันนี้มีไม้ด้วยนะครับมีไม้
ไม่
สามารถร้องได้เลย
ร้องได้เลยร้องได้เลย
ต้องเสียตังค์หรือเปล่าเพลงกี่บาท
ไม่ขึ้นร้องได้เลยขอให้เสียงดีนะฮะ
อ๋อ
ขอให้เสียงดี
เสียงดีก็ได้
เสียงไม่ดีก็ได้ก็มาซ้อมร้องแต่เดี๋ยวลูกค้าเขาไล่ลงเอง
ถ้า เสียงไม่ดีก็
เดี๋ยวเขาไล่ลงเอง
ซื้อเหล้าเยอะหน่อย <laughs>
ไป
รบกวนพี่ช่วย ดูหลังร้านเนี่ยหลังร้านดีไหมวันนี้
โอ้ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ แต่เขาติดทำครัวอยู่
เอ๊ะ อ๋อติดทำครัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวเที่ยวหน้า
เดี๋ยว เที่ยวหน้าครับผมจะพาไปบุกหลังร้านนะครับ
โอเคที่เราทำครัวนะ
บุกหลังร้านนะครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคฮะขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้
ฝ
พี่เด่งฝากร้านนะครับ
ากนะครับ เพจของ Bar Ha Lak ด้วยนะครับก็ติดตามทางช่องของ คนพันพาง
ค่ะครับผม
ถ้ามาในนามของคนพันพางลดทันที 10% เลยทุกรายการ
10% ทุกรายการ
ทุกรายการนะครับถ้ามา
ถ้าบอกมาว่ามาจาก
คนพันพาง
คนพันพางลดทันที 10% ทุกรายการ
10% นะครับ เหล้าเราไม่คิดค่าเปิด มาเลยหิ้วมาจากข้างนอกคุณจะกินเหล้าอะไรมาเรามีมิกเซอร์มีกับข้าวมีอะไรดูแลมีกับแกล้มดูแล
โอเค
มีน้องๆคอยบริการนะครับก็ ร้านเปิดตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง นะฮะสองทุ่มครึ่ง
อ้าวเดี๋ยวร้านอยู่ตรงไหนซอยไหนมุมไหนต้องเลี้ยวเข้าไป
ลาดพร้าว 48เลยแยก15มานิดหน่อยนะครับอยู่ระหว่าง
อ๋อฮะ
ซอย15นะครับเลยซอย15มาหน่อยแล้วก็เลยร้านซักผ้า24ชั่วโมงแล้วก็ก่อนถึงร้านนวดตรงหัวโค้งนะครับถามเขาได้เลยว่า
อ๋อ
Bar Ha Lak อยู่ตรงไหนนะครับ
ชัดเจน
ชัดเจนบอกร้านเหล้าหัวโค้งนี่เขารู้เลยร้านเหล้าหัวโค้ง
อ๋อครับผม ยังไงอย่าลืมติดตามคนพันพางและอย่าลืม Bar Ha Lak ครับทั้งเพจ
Bar Ha Lak
Bar Ha Lak และก็ ร้าน Bar Ha Lak ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ